วันนี้ก็ส่งงานแล้วนะครับ ผมกำลัง เทสผนังน้ำตกนะครับ จุดด้านบนเนี่ยผม ทำให้เป็นน้ำพุนะครับแต่ที่จริง ถ้าคว่ำข้องอ มันก็จะเป็นผนังน้ำตกอีกอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ผมแค่ ลองปรับเล่นๆเฉยๆครับ ตัวนี้ผมแช่ หัวน้ำส้มไว้แล้วนะครับ สามวัน ผมใส่แบบเข้มข้นเลยก็ลดระยะเวลาลงมาสำหรับลูกค้าที่ อยาก เอาปลาลงเร็วๆหน่อยนะครับก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะเปิดน้ำไม่เต็มแล้วก็รันระบบ วันพรุ่งนี้ผมจะเข้ามาวัดค่า พี เอช ให้ลูกค้าอีกทีนะครับ ถ้าค่า พี เอช ได้แล้วก็ ลูกค้าเขาก็จะไปเลือกน้ำปลามานะครับ ร้อนหน่อยแต่ว่างานก็เร็วนะครับ ถ้าเจอที่ร่มๆก็จะช้าหน่อยครับ ช่องกรองมีสี่ช่องนะครับ
อันนี้ก็เป็น งานไฟนะครับ ลูกค้ามีขอเพิ่มไฟสองจุดแล้วก็ไฟกล้องวงจรปิดนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ